อ่ะ น่าจะออนแล้ว วันนี้มีเรื่องคุยแบบชนิดที่เรียกว่า สั้นมากๆนะ เรื่อง ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โปรแกรมไม่ออน อ่ะ โอเค ภาพมาแล้ว นี่จะคุยเรื่องคุยแบบสั้นมาก เพราะว่าไม่มีอะไร เช้านี้ 7:48 น.ของวันที่ 15 เดือน 9 อ่ะ วันที่ 15 เดือน 9 ปี 2014 วันนี้ก็ มีเกมลดราคาประจำวันนะ ของ Humble Bundle นะ ที่น่าสนใจก็จะมี Company of Heroes 2 ลดจาก 39.99 เหลืออยู่ 9.99 ยังมีเวลาอีกวันกว่า เหลือ 10 ดอลลาร์ก็เหลือประมาณ 330 ก็น่าสนใจ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ น่าซื้อก็เนี่ย อะไรเนี่ย Outlast 19.99 เหลืออยู่ 4.99 แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือน่าจะเป็น ตัวนี้ Modern War 2 Total War เกมเก่าแล้วแต่สนุกมาก ถ้าคนชอบเล่นเกมแนววางแผนการรบแบบสงครามยุค ยุโรป ขี่ม้าอัศวิน พลธนูพลหอกอะไรเงี้ย เครื่องยิงหินปืนใหญ่อะไรเงี้ย ยุคกลางยุค Modern Earth เอ้ยไม่ใช่ยุค Modern War ยุคสงครามที่มันเป็นพวกอัศวิน นะ ก็ 14.99 เลยอยู่ 0.99 ก็สมราคา เพราะว่าเป็นเกมเก่า ถ้าจะให้ซื้อราคาเต็มก็ ไม่น่าคุ้ม เคยเห็นราคานี้ปุ๊บก็ ตาลุกวาวเลย เพราะว่าโดยส่วนตัวชอบอยู่แล้ว มี DLC อยู่อีก 3 ภาคของอันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด เคยเล่นมาแล้วล่ะ แต่ว่า อันนี้เขาเป็นแบบ install ใน Steam ได้ นะ ก็จะซื้อสะสมเก็บไว้ใน Steam เพราะว่าราคา 0.99 นี่ก็ไม่แพงอ่ะ เป็นราคาที่ คิดว่าเหมาะสมแล้ว สงครามยุคกลางของเซกานะ Total War ตระกูล Total War นี่ไม่ต้องบอกแล้วว่าสุดยอดอยู่แล้ว Total War นี่มันอยู่แล้ว วางแผนการรบจัดกระบวนทัพ คือก็ให้รอรีเมคมาเป็นตัวใหม่อยู่ถ้ารีเมคภาคนี้เป็นตัว3นะ ก็ว่า <laughs> ก็จะซื้อเหมือนกันเกมมันดี นี่เป็นแต่ก่อนมันมียุคแรกละไอ้ Modern War 1 Total War นะนี่มันเป็น Modern War 2 ก็กินสเปคไม่เยอะ คอมเก่าๆเล่นได้ภาพสวย อ่ะเราก็ซื้อนี่แหละ เพราะว่ามันเป็น install ใน Steam นะ ถ้าซื้อเป็นของขวัญเราก็ติ๊กที่ gift แต่ว่าอันนี้ซื้อให้ตัวเองก็กด ถ้ากดเนี่ย Pay with credit card เนี่ยมันจะให้เรากรอกบัตรเครดิต จะบอกว่าเราจะไม่จ่ายด้วยวิธีนี้ กดผิดไปแล้ว เรากดปิดไปก่อน ถ้าเกิดจ่ายด้วยวิธีนี้มันต้องกรอกประวัตินะ เราก็เดี๋ยวให้สบัตรเครดิต แต่เราจะกรอกผ่าน ตัว Other Payment Option แล้วเราก็จะเลือกเป็นจ่ายผ่าน PayPal PayPal ง่ายสุดในการซื้อเกม ถ้าจะซื้อเกมเล่นน่ะ เกม PC อ่ะ หรือไม่จะเป็นเกมแผ่นพวก Xbox อะไรแล้วแต่สมัคร PayPal เถอะ นะ คุ้ม ของ PayPal เนี่ยง่ายสุดละ ก็จะบอกว่าซื้อผ่าน Battle Store Shopping Cart นะ เป็นเงิน 0.99 ถ้าเราสมัครแล้วเนี่ยเราก็จะเป็น password เช็คเป็นภาษาไทยอังกฤษก่อนนะ เดี๋ยวพิมพ์ผิดอีก แล้วก็ล็อกอิน ไม่ต้องติ๊ก save ก็จะเป็นการตัดเงินผ่าน PayPal ลิงก์กับบัตรเครดิตเรา นะ แล้วก็กดคำว่าชำระทันที มันก็จะทำการตัดเงิน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเป็นเดบิตก็ได้เครดิตก็ได้ เดบิตที่เป็นพวกธนาคารเคเซเบิลแบงกิ้ง ก็ได้ เขาก็จะบอกชำระแล้ว นะ 33 บาท 14 สตางค์ ไปที่เว็บไซต์ Humble Bundle 7:52 น.นะ 0.99 เนี่ยประมาณ 33 จุดกว่านิดๆ แปลว่าประมาณ 1 ดอลลาร์เนี่ยตกประมาณ 33 บาท 50 ตังค์ นะ ก็ขึ้น success แล้ว ปกติมันจะส่งจดหมายมาที่ตัวเครื่องเราอะนะ เราก็จะไปดูที่กล่องจดหมาย กล่องจดหมายเดี๋ยวก็จะมีบอกได้ว่าไอ้ตัว Humble เนี่ย มันบอกยอดออเดอร์เรามาแล้ว แต่เราจะมาดูในส่วนของ อีเมลของ PayPal ก่อนว่ามียอดตัดไหมจะให้ดู ค่าเงินของวันนี้ อันนี้นี่ ready แล้วเดี๋ยวเรากดคลิกเคอร์ก็คือลงเกมแล้ว แต่เดี๋ยวจะให้ดูรายการชำระ อันนี้ชำระมาแล้ว 0.99 มันก็จะตีเป็นเงินไทยประมาณ นี่ 33 บาท 14 สตางค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตีง่ายๆเลยเนี่ย ตีแบบ เลขตรงๆ จะได้คำนวณง่ายๆคือ ปัจจุบันเนี่ยวันที่ 15 เดือน 9 ปี 2014 อ่ะ 1 ดอลลาร์ US เท่ากับ 33 บาท 50 ตังค์ ตีตรงๆ เวลาคำนวณตังค์จะคำนวณง่าย เพราะฉะนั้นเกมเนี่ยเราซื้อมาในราคา 3 ของแท้นะลิขสิทธิ์ ในราคา 33 บาทนะ ก็จะบอกชื่อเกมเนี่ยMedieval 2 Total War นะ เราก็กดรับเกมตรงนี้เลย ถ้าจะส่งให้เพื่อนก็คือ copy URL เนี่ยไปให้เพื่อน เพื่อนก็ไปกด Active เอา แล้วถ้าเกิดจะใช้เองเราก็กดลิงก์เข้าไป พอกดลิงก์เข้าไปปั๊บ มันจะเป็นหน้าติดตั้งเกม ของเว็บไซต์ Humble Bundle เนี่ยเขาจะไม่ให้เราเห็นคีย์ในการตอนติดตั้งเขาจะไม่ให้เราเห็นคีย์ นะเขาจะใช้วิธีการให้เราลิงก์ ID เรา ID Steam มาเข้ากับเว็บไซต์เขาก่อน โดยการผ่านตรงกดกับตรงเนี้ย ไอ้ตรง Steam Key View เนี่ย Redeem เนี่ยให้กดก่อน ถ้าคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็มากดตรงเนี้ยแล้วมันจะให้เราล็อกอิน ID ของ Steam ของตัวเรา แล้วก็กดคำว่ายอมรับแล้วมันจะลิงก์กัน พอลิงก์เข้ามาปั๊บเนี่ย พอตรงช่วงหน้า Redeem เนี่ย มันก็จะเห็นเป็น ชื่อเราตรงนี้เลยกับโลโก้เรา นะไม่เห็นคีย์ที่เป็นตัวเลข15หลักนะ ถ้าเราจะเอาเนี่ย แล้วก็กดตรงนี้ มันมี Steam Account คือมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็ไม่ก็กด unlink ออกหรือไม่ก็กดตรงเนี้ย Steam Account ตรงเนี้ย นะ กดตรงนี้ก็ได้ Steam Account ตรงเนี้ย กดเปลี่ยน กดไม่ก็กด unlink แล้วก็ กดให้มัน เราก็ไปนั่นใหม่ สังเกตดูจากเว็บไซต์เนี่ยเขาจะไม่ให้เป็นตัวคีย์15 หลักเลย พอเราจะ install เกมเนี่ย แล้วก็กดคำว่า Steam ตรงนี้เลย ซึ่ง มันจะทำการเอายัดเกมมาลงไปใน Steam แล้วให้เลย มันจะเป็นคำว่า redeem to ID ของเราเลยนะ เราก็จะไปดูในส่วนของ Steam ก็จะขึ้นชื่อเกมเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ Medieval Total War เนี่ยก็จะขึ้นมาแล้ว นะในคลังขึ้นมาอีกหนึ่งเกม ในหมวดตัว M เนี่ยมันก็จะส่งเกมตรงเข้ามาในคลังเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสผิดพลาดนะ ก็จะน้อย เดี๋ยว ขอกดหน่อยวันนี้สลับสวิตช์หน้าไม่ค่อยมา มันก็จะส่งเกมตรงมาเข้าคลังเราเลย โดยที่ไม่ได้เป็นโค้ด15 หลัก ไม่ได้เป็นโค้ดที่เอามา เปิดผลิตภัณฑ์ คือแล้วแต่เว็บไซต์ที่เขาขายอ่ะ บางเว็บเขาก็จะเป็นแบบเหมือนกับ ให้เรากรอก ID Steam เพื่อทำการลิงก์แล้วก็ส่งตรงเลย นะ ส่งตรงตัวเกมเข้าไปใน Steam มาเลย ก็ข้อดีของมันก็คือ มันไม่การผิดพลาด นะง่ายด้วย ในส่วนตัวก็ชอบระบบนี้นะ ปลอดภัยดี แต่บางทีบางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะขายเป็นคีย์จากผู้ผลิต ผู้ผลิตเนี่ยคือ กับ developer นะเขาก็ไม่ก็ค่ายเกมตรงเลยเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นคีย์15 หลัก คือ5หลักขีด 5 หลักขีด แล้วก็ 5 หลัก มันเป็นตัวเลขผสมกับภาษาอังกฤษ ในของเกมนั้นๆนะ แล้วเขาก็จะมาขายตามเว็บไซต์เกมที่เป็นของฝรั่งอะนะ เสร็จแล้วพอเราไปทำการซื้อเสร็จปั๊บพอในหน้าไอ้ที่จ่ายตังค์เสร็จปุ๊บมันก็จะมี library ของเราอะ ชื่อเกมนั้นๆก็จะมีไปกดไปครับว่ากดไปเอาคีย์เพราะเขาจะให้คีย์15 หลักแล้วก็มาติดตั้งใน Steam ของเรา ก็แล้วแต่ว่าเราจะซื้อจาก ที่ไหนนะ แต่ในส่วนตัวก็ ก็ชอบทุกอันนะ เพราะว่าทุกอันก็คือคีย์แท้หมด ไม่มีคำว่าคีย์ปลอมอะนะ ถ้าเราซื้อจากเว็บไซต์ที่มันเป็นสากลอะเว็บไซต์สากลพวกเนี้ยเขาคีย์แท้หมดแหละ ถ้าเกิดข้อดีของซื้อไอ้ผ่านตัวไอ้ Humble Bundle ก็คือ ก็เว็บไซต์เขาก็มีส่วนร่วมนะเป็นช่วยเหลือเด็กด้วย เขาบอกว่าส่วนหนึ่งในการซื้อเกมก็เอาไปบริจาค ให้กับเด็กผู้ยากไร้ แล้วก็เป็นการซื้อตรงผ่านกับ ทางเจ้าของค่ายเกมหรือ developer เกมนั้นๆเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นเซลล์ค่อนข้างเยอะ นะ นอกจากจะซื้อคือเกมนะเขาเรียกว่า third party นะ ติดตัวเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์มันเป็น third party stream ก็คือหมายความว่า เป็น ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ซื้อจากภายนอกเป็นอีกนะ แล้วก็สามารถเอาสิ่งที่เขาซื้อเนี่ย มาเปิดใช้เล่นรวมกับ Steam ได้นะ ก็ดีอ่ะก็เป็นทางเลือกหนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่เกมเนี่ยเขาจะสลับกันลดตามค่ายต่างๆอ่ะ ในตัว Steam เองลดบ้าง ในตามเว็บไซต์ใหญ่ๆลดเองบ้างอะไรเงี้ย เขาจะสลับกันลดนะ เขาจะไม่ได้ลดพร้อมกัน อย่างอันเนี้ยก็จะมีลดประจำวัน เดี๋ยวพอหมดวันนี้ก็ขึ้นพรุ่งนี้ก็จะมีลดอีก จนถึงวันจันทร์หน้านู่นเนี่ย เขาก็จะลดไปเรื่อยๆ ทุกเกมทุกเกมมีระยะเวลานะ แต่อย่างไอตัวมิดไอเนี่ยเหลือ4ชั่วโมงที่ซื้อไปเนี่ย Medieval 2 Total War เหลือ4ชั่วโมง คิดว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วคงซื้อไม่ทันหรอก แต่ว่าก็บอกเป็นแนวว่า ก็เข้ามาแวะๆดูแล้วกันว่าเขาลดประจำวันนะเขาจะลดไปเรื่อยๆ หรือจะซื้อแบบเป็นแบบมัดรวมเขาก็ได้นะ ถูกดี นี่ก็พูดสั้นๆก็มีแค่นี้แหละ คือหมายความว่า ซื้อที่ไหนอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอก ถ้ามันซื้อจากตัวแทนที่ถูกต้องอ่ะ นะ คีย์ที่ได้ทุกอย่างก็เป็นคีย์แท้หมดนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อคีย์แท้เราสามารถเล่นกับ Steam ได้อยู่แล้วนะ อ่ะก็แค่นั้นแหละ มันจะมีอะไรเล่าเช้าๆนี่ก็ยังง่วงๆอยู่ นะเห็นเจอของถูกมาก็เลยมาเล่าก่อน จัดไปละ1เกม 33 บาทของแท้ราคาถูก แล้วก็ ที่คนเขาชอบเล่น Steam อ่ะเพราะว่าข้อดีของ Steam คือถ้าเราจะซื้อคีย์จากตัวแทนผู้ผลิตหรือซื้อคีย์จากไหนก็แล้วแต่หรือซื้อเกมจากเว็บไซต์ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันบอกว่าสามารถเล่นรวมกับ Steam ได้ข้อดีของ Steam คือมันสามารถกดดาวน์โหลดเกมผ่าน Steam ได้เลยนี่แหละคือสิ่งที่เขาชอบ คือไม่ต้องไปดาวน์โหลดจากที่อื่นเพราะว่ามันช้าถ้าดาวน์โหลดจากที่อื่นนะหรือไม่ก็ต้องไปนั่งหาแผ่นมันลงมันวุ่นวาย จาก Steam เนี่ยสมมติถ้าเราจะเล่นเนี่ยแล้วก็แค่กดคำว่าติดตั้งเนี่ยปึ้งเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราดาวน์โหลดจากตัว Steam เองเลยแล้ว Steam อะเว็บไซต์ไอ้เซิร์ฟเวอร์เขาอยู่แถวในเอเชียเนี่ยมันโหลดเร็ว ข้อดีมันคือมันโหลดเร็ว มันโหลดได้เต็ม speed ของเน็ตของเราเลยเนี่ย พอเรากดเนี่ยมุดเขาจะบอกว่าเกมเนี่ย15 กิกนะ ถ้าเราจะเอาเรากดคำว่าต่อไปแล้วติดตั้งปั๊บมันก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องเราเลย นี่แหละคือข้อดีของ Steam คือมันไม่ต้องไปนั่งหาแผ่น มันซื้อแบบ digital download แล้วมันสามารถดาวน์โหลดเกมมาติดตั้งได้เลย นี่แหละคือข้อดีที่อยากที่ชอบด้วย Steam ถามว่าค่ายอื่นทำได้ไหม Origin ก็ทำได้ แต่ของ Origin เนี่ยเกมมันน้อย แล้วมันก็ไม่ค่อยลด ส่วนเป็นค่ายอื่นอีกพวก Uplay อ่ะ Uplay เนี่ยมันจะมีปัญหาคือบางเกมมันอาจจะต้องไปหาเกมมาติดตั้งเองอะไรเงี้ย ก็จะมีปัญหา แต่ในส่วนตัวของ Uplay ก็ไม่นิยมซื้อนะ เพราะว่าดูแล้วเกมไม่ได้ต่างกับ Steam ซื้อ Steam ดีกว่า Steam ง่ายกว่านะเราจะแล้วก็ community หรือกลุ่มเพื่อนของ Steam อ่ะมันค่อนข้างจะเข้มแข็งกว่า แล้วเวลามัน add เพื่อนแล้วก็ มัน add เพื่อนแล้วก็ใช้โปรแกรมของ Steam เองในการโทรคุยหรือคุยกลุ่มอ่ะ มันง่ายกว่าทุกโปรแกรม ก็เลยกลายเป็นว่ามันเข้มแข็งกว่า และ Steam มันมีตลาดซื้อขายด้วยนะมันมีอะไรเงี้ยมันมีตัวอะไรที่มันรองรับที่จะค่อนข้างดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นตลาดเกมมือสอง ตลาด key มือสองตลาดไม่ใช่ตลาด key มือสองคือ key เก่าอะ key เก่าที่เขาขายไม่หมดอะจากทั่วโลกที่เขาขายไม่หมด อย่างเช่นว่าเขารับกล่องไปขายสักตีสมมติว่ากลมๆสัก10,000กล่อง แล้วเขาขายไปได้5,000กล่องเลย5,000กล่องเนี่ยเขาขายไปได้สมมตินะเขาก็จะแกะกล่องออกเอาตัว key มาขายก็เรียก key เราก็เรียกพูดว่า key มือสองตามเว็บไซต์ชั้นนำทั่วไปเดี๋ยวก็มีเอา key มือสองที่ขายไม่ออกขายไม่หมดอ่ะเอามาลดราคาเฉพาะแต่ key อย่างเดียวมาขาย เพราะนั้นเราซื้อเราจะได้แต่ key 15หลัก แล้วก็เอามาลงทะเบียนใน Steam แล้วก็เล่นได้เหมือนกัน มันไม่ใช่ key เถื่อนนะ มันเป็น key ที่ ขายไม่หมด อย่างที่บอกให้ฟัง สมมติว่าประเทศ A รับจากตัวแทนของ Developer จากผู้ผลิตค่ายเกมไปขาย เขาตีไปลิขสิทธิ์10,000กล่องกลมๆนะ ขายได้ทั้งประเทศแล้วจนหมดเทศกาลแล้วขายได้5,000กล่องเหลือ5,000กล่องขายไม่ได้ ถ้าขายในประเทศตัวเองก็ขายไม่ออก เขาก็จะแกะกล่องออกเอาแต่ key 15หลักมาประกาศขายตามเว็บไซต์ อย่างเรามุดเราอยู่ประเทศไทยเราไปซื้อจากประเทศ A แล้วพอเราสั่งซื้อเขาปั๊บเราก็จะได้ key 15หลักมา เหมือนก็ summer sale เขาว่าเขามาเซลให้คนอื่นเนี่ย มันขายไม่ออกเขาก็ปล่อยของอ่ะ เราซื้อมาก็ได้ key 15หลักเราก็เอา key 15หลักเนี่ย เอามาติดตั้งใน Steam มาเปิดผลิตภัณฑ์ ถ้า key ตัวนั้นถูกต้องมันก็จะเปิดผลิตภัณฑ์ได้เพราะว่า key มันอยู่ใน database ของ Steam มันก็จะบอกก็จะเจอเกมแล้วก็ติดตั้งแล้วก็เล่นได้ ก็เป็น key แท้ เพราะว่าเงินที่เราซื้อไปอ่ะส่วนใหญ่ก็ ก็จะไปถึงผู้สร้างเกมอยู่แล้วเพราะว่า developer หรือเจ้าของลิขสิทธิ์เกมเนี่ยเขาก็ขายลิขสิทธิ์ จำนวน 10,000 คีย์ให้กับประเทศ A ไปแล้วแต่ประเทศ A เขาขายไม่หมดเขาเหลือเขาก็เลยมา ลดราคาขายทั่วโลกผ่านเว็บไซต์มือสอง คือ คีย์มันไม่ใช่คีย์มือสองคีย์ไม่คีย์มือหนึ่งแต่มันมีคีย์ขายไม่ออก อ่ะเล่าให้ฟังนี่คือส่วนของคีย์แล้วก็มันก็จะมีส่วนของ ตลาดของ Steam ที่เข้มแข็งอันนี้คือตลาด gift ที่คนเวลาช่วงโปรโมชั่นลดราคาของ Steam อ่ะ Steam มันจะมีช่วงเทศกาลลดราคาใช่ไหม คนเขาก็จะซื้อเป็น gift เก็บไว้แล้วก็รอให้หมดหน้าช่วงเทศกาลอ่ะ เขาก็จะเอา มาปล่อยในตลาดมือสองแลกกับ ของที่เขาต้องการเช่น ปืนใน Team Fortress ปืนในหรือไม่ก็เป็นพวก key กุญแจของ Dota 2 อะไรเงี้ยนะเขาก็จะซื้อเป็น gift เก็บไว้ตามเทศกาลต่างๆ ที่มันมีเกมลดราคา แล้วก็จะมีตลาดใหญ่ๆที่เขาเข้มแข็งมากเขาก็จะเอามาแลกของกัน เนี่ยคือข้อดีของ Steam มันจะเข้มแข็งตรงนั้น ถ้าเป็นของค่ายอื่นมัน ไม่สู้มันไม่มี นะค่ายอื่นมันไม่มีค่ายนี้มันมีมันก็เลยทำให้มันดูโดดเด่นกว่าค่ายอื่น อย่างตลาดเนี่ยอย่างเนี้ยคือเกมที่เขาซื้อเป็น gift มือสองก็จะให้ดูเนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีเขาก็จะเอามาแลกเป็นของนะ นี่คือตลาดมือสองใหญ่ๆคือคนที่เขาซื้อเกมมือสองไว้อะ ซื้อเป็น gift ไว้อะเขาก็สะสมเกมเอาไว้ที่เขายังไม่เปิดใช้งานนะซื้อเป็น gift นี่คือยังไม่เปิดใช้งานนะเขาก็จะสะสมไว้นะเสร็จแล้วตลาดมือสองอ่ะเขาก็จะมาปล่อยเพื่อทำการแลกของ แลกเป็น key บ้างแลกเป็นหมวกบ้างแลกเป็นการ์ดเป็นปืน แล้วแต่เขาจะแลกนะ ก็เป็นตลาดมือสองที่เข้มแข็ง เนี่ยคือข้อดีของ Steam มัน นอกจากเรามี item แล้วก็ไปแลกเป็นเกมได้อะไรได้ สับเปลี่ยนกัน นี่คือความเข้มแข็งของ Steam Steam ก็เลยมีคนนิยมเล่นเยอะกว่าแต่ไม่ใช่ว่าการซื้อ key จาก ที่อื่นจากเว็บไซต์อื่นนะมันเป็น key เถื่อนไม่ใช่ key มันแท้หมดเพียงแต่เราซื้อจาก third party นะ third party ของ Steam เขานะตลาดเขาก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าลิขสิทธิ์ DRM หรือสักอย่างเนี่ยมันจะมีเป็น แล้วแต่ว่าเขาจะเปิดเป็นแบบไหนแต่ที่เขาเป็นเรียกว่าไอ้ third party for Steam คือซื้อจาก ที่อื่นที่บริษัทอื่นที่ร่วม แต่สามารถมาเปิดผลิตภัณฑ์ใช้งานในบน Steam ได้ นะก็เป็นของแท้เหมือนกันไม่ใช่ของก๊อป ไม่ใช่ว่าซื้อ key จากเว็บไซต์ที่อื่นแล้วมันจะเป็นของก๊อปไม่ใช่เพราะเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยเขาก็จะไปได้ลิขสิทธิ์เกมหรือ key เกมเนี่ยมาจากทาง Developer ทางโดยตรงจากบริษัทค่ายเกมมานานที่เขาไปติดต่อขอซื้อมาแล้วก็มาขายก็เหมือนบ้านเราที่มันสมัยก่อนจะมีเกมกล่องเกมกล่องวางขายตามห้างที่แกะกล่องมามีซีดีแล้วก็จะมี key serial 15 ตัวแล้วก็พอเราเอาซีดีมาใส่เกมติดตั้งก็เอาพิมพ์ key 15 หลักลงไป key ที่ได้ก็เป็น key แท้เหมือนกันเหมือนสมัยก่อนที่ซื้อ ยุคแรกๆคือซื้อ StarCraft ภาคแรกแล้วก็ Diablo 2สมัยก่อนไม่มี Diablo 3นะ Diablo 1กับ Diablo 2ถ้าสังเกตได้เนี่ยก่อนจะติดตั้งเกมจะมีให้ใส่คีย์15หลักที่เราต้องไปซื้อมามี CD key เห็นไหมนั่นก็คือคีย์แท้เหมือนกัน คือบริษัทไทยไปรับลิขสิทธิ์จากค่ายเกมวิสาสมมติเนี่ยสมมติ Diablo อะไรเงี้ยก็จะรับมาเป็นจำนวนกล่องแล้วก็จะมีคีย์ นะแล้วก็คีย์มาใส่แต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะถ้าขายไม่ออกอะคีย์พวกนั้นอะก็จะเอาไป ก็คือก็เอากล่องอะทิ้งไปเอาคีย์15หลักไปขายมือสอง ถ้าคีย์มันยังไม่เปิดใช้งานนะก็แปลว่าใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คีย์นั่นอะมันจะต้องถูกต้องเลยนะว่าใช้งานได้ไม่ใช่คีย์ปลอมนะถ้าเป็นคีย์ที่ตรงมาจากผู้ผลิตเลยได้ ก็จะบอกให้ว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าซื้อจากที่อื่นแล้วจะมีของแท้ของปลอม ถ้าเกิดผ่านมาตรงถ้าคีย์หรือเกมนั้นผ่านตรงมาจาก developer หรือว่าตัวแทน ของค่ายเกมนั้นเลยที่ถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ พอขายมาซื้อมาของแท้หมด เพียงแต่ว่าข้อดีของผู้บริโภคคือคนซื้ออ่ะสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะซื้อจากที่ไหน ที่ไหนถูกก็ซื้อที่นั่นแหละตามภาษาของคนไทยหรือคนทั่วโลกเขาก็เหมือนกันคือที่ไหนลดราคาเขาก็ซื้อที่นั่นแหละ ช่วงไหนเหมือนกับห้างอะห้างมันมีบิ๊กซีมีโลตัส ใช่ไหมแล้วก็มีโรบินสันมีเดอะมอลล์ มีเซ็นทรัล ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบห้างไหนและห้างไหนลดราคาเราก็ซื้อที่นั่นของมันก็มีขายเหมือนกันนะตามห้าง เพียงแต่ว่าเราชอบเจ้าไหนที่ไหนขายถูกเราก็ไปซื้อที่นั่นวันไหนบิ๊กซีลดเยอะเราก็ซื้อบิ๊กซีวันไหนเทสโก้โลตัสลดเยอะเราก็ซื้อเทสโก้โลตัสวันไหนเราไปเดินโรบินสันเราก็ซื้อโรบินสันวันไหนเราไปเซ็นทรัลเราก็เซ็นทรัลเราไปเดอะมอลล์ซื้อเดอะมอลล์ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นนั้นๆที่เขาจะจัด ไม่ใช่บอกว่าซื้อของโลตัสจะเป็นของแท้ซื้อของบิ๊กซีเป็นของปลอมมันก็ไม่ใช่ อย่างช่วงไหนน้ำตาลโลตัสถูกก็ซื้อน้ำตาลโลตัสช่วงไหนน้ำตาลโลบิ๊กซีถูกก็ซื้อน้ำตาลบิ๊กซีถามว่าน้ำตาลบิ๊กซีน้ำตาลโลตัสเป็นของปลอมไหมมันก็เหมือนกันทั้งสองอันอะเพียงแต่ว่าค่ายไหนตลาดไหนขายถูก เราเป็นผู้บริโภคเราก็ไปเลือกของที่นั่น นะวันนี้ก็มีเรื่อง จะเล่าเพียงเท่านี้ก็ปรับความเข้าใจว่า มันไม่ใช่ของปลอมมันไม่ใช่ของเถื่อนมันก็เหมือนเราซื้อของในโลตัสกับบิ๊กซีอ่ะ เมื่อเปรียบเทียบ Steam เป็นโลตัสนะแล้วก็เปรียบเทียบซื้อตามเว็บไซต์พวกนี้เป็นบิ๊กซีมันก็เป็นตลาดขายของเหมือนกันเพียงแต่ว่าของที่จะเอามาขายในตลาดนั่นน่ะที่ไหนมันจัดโปรโมชั่นถูกเราก็ไปซื้อจากที่นั่นนะ แต่มาเบียไม่ใช่แบ่งแยกว่าซื้อจากโลตัสเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้แล้วก็บ้าไปแล้วนั่นก็เรียกว่าความคิด มันตลกอะครับมันไง ขำๆไงไม่รู้ อ่ะงั้นก็เล่าแค่นี้แหละนะ นี่มีเรื่องเล่าแค่นี้เช้าๆง่วงแล้วไปนอนต่อดีกว่า